จะบอกว่าไง
สวัสดีค่ะแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงก่อนที่จะเจอน้ำแมกเนติกเนี่ยมีอาการยังไงบ้าง
โอ้ยมีอาการแบบแย่เหยาะแย่นั่นแหละเนี่ยตอนนี้เพื่อนก็ยังเป็นก็กินแล้วก็ค่อยดีขึ้นยาไม่ใช่ว่าดีแต่ตัวเราเองคนอื่นเขาก็ดีด้วยก็กินแล้วก็ดีอ่ะดีจริงๆอ่ะดีมากๆดีเลย
ใส่รองเท้าหนังอยู่ใช่ไหม
<laughs> หมดหรือยังนะ
หมดพอดีเลยค่ะเมื่อก่อนกินน้ำเป็นยังไงแม่มีอาการยังไง
มีอาการปวดเมื่อยตามเส้นตามเอ็นน่ะปวดไปหมดแหละปวดไปหมดเลยเหมือนร่างกายเรามันมีน้ำเรามันก็ปวดไปหมดอ่ะ เส้นขาเส้นน่องนี่ตึงไปหมดนอนก็ตะคริวกิน นอนก็ตะคริวกินเดี๋ยวนี้ไม่มีตะคริวกินแล้วนอนห้องแอร์ก็ไม่ตะคริวกินแต่ก่อนนี้นอนปุ๊บตะคริวกินละ กินทั้งหมดก็หมดไป3
อืม
ขวด4 ขวดที่หนูให้วันสุดท้ายเนี่ย
อ๋อ
ที่คุณให้สุดท้ายนี่ก็เป็น4 ขวดละ
แล้วก่อนหน้านี้เดินเป็นยังไง
โอ้โหเดินก็เห็นอยู่ถือไม้เท้าเดินก็ยังไม่พออีกแทบจะคลานเลย
แล้วตอนนี้เดินยังไงแม่เดินให้ดูหน่อย
เดินสบาย
ตอนนี้เดินให้ดูหน่อย
วิ่งได้ด้วยวิ่งแข่งกันไหมนะ
วิ่งได้เลยเหรอตอนนี้ <laughs> เดินให้ดูหน่อยว่าเดินยังไงตอนนี้ เดินให้ดูหน่อยค่ะ
ไปเลยเดินออกไปเลยก็ได้
ดูดิเออค่ะโอเคโอเค เออเดินคล่องเลยนะแม่
ออกเลยเพราะว่ามันไม่
เออ
หมดเลย
เดินคล่องเลย
หลังน่องหลังเนี่ยหลังข้างหลังเนี่ยออกแล้วหมดแล้ว เดินก็ถืออย่างนี้เลยมันตาก็มองไม่เห็นสลัวสลา
อ่า เดี๋ยวนี้ตาเป็นไง
เดี๋ยวนี้ตาก็มองเห็นเพราะมันฉี่ออกเยอะไงมันล้างออกแล้วแล้วถ่ายได้ดีด้วยไม่
อ่า ขับถ่ายดี
ขับถ่ายได้ดีจริงๆนะน้ำเนี่ยจริงๆถ้าเกิด
เบาตัวไหม
จะคุยต่อได้เปล่าถ้าเกิดไม่ไหวก็จะซื้อกินนี่สั่งกินนี่แหละไม่ทิ้งหรอก
อืม แม่ลองเดินดิ
เดี๋ยวนี้หมดได้ยังอ่ะอยากจะซื้อใหม่
อ
สักขวด
ยู่ในรถ โอ้บ๊ายบายแม่บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจ้าไว้พรนะจ๊ะ
ใจไวยพร
เจ้าไว้พรให้ลูกค้าเยอะๆ
จ้ะ